ผมจะปราศัยเรื่องโครงการของรัฐบาล โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง ผมจะบรรยายแบบภาษาบ้านๆ บางท่านไม่เคยสัมผัสจะไม่เข้าใจเลยว่าช่องโหว่ของกฎหมายเงินทอนหายไปไหน ผมยกตัวอย่างว่าเงินครัวเรือน เช่นมีพ่อบ้านแม่บ้านลูกหนึ่งคนหรือสองคนนะครับ ถ้าหนึ่งคนมีสิทธิ์ใช้ สามพันห้าร้อย วันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โดยผู้เป็นแม่โอนเข้าไปในกระเป๋าตังค์แล้วก็ทางรัฐบาลช่วยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นสามร้อย สี่ชีวิตถ้าซื้อกับข้าวผู้เป็นแม่วันนี้เขาเรียกว่าเต็มโครงการนะครับ มาผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่อจะต้องไปซื้ออย่างไรก็ไม่ได้ เพราะไม่มีเงินสด เพราะเศรษฐกิจหาเงินยากนะครับ จึงไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านั้น หรือวันที่ สิบสี่ ธันวา รัฐบาลบอกว่าถ้าใครไม่ใช้สิทธิ์แล้วจะถูกตัดสิทธิ์นั้นไป พ่อบ้านลูกหนึ่งคนสองคนก็จำเป็นต้องหยอดเข้าไปคนละห้าสิบบาท เพื่อยังใช้สิทธิ์ตัวนั้นอยู่ แต่ในเมื่อหนึ่งครอบครัว แม่บ้านจ่ายเรียบร้อยแล้วก็คือได้กินทั้งวัน แต่สำคัญที่สุดคือโครงการตัวนี้ รัฐมนตรีการคลังจะต้องทำเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อของบคนละครึ่ง คนละ สามพันห้าร้อย บาท ถ้า หนึ่งพัน คน สมมุติน้อยๆนะ หนึ่งพัน คนก็คือ สามล้านห้า แต่การใช้ของพี่น้องประชาชน แม่บ้านใช้เต็มถูกต้อง พ่อบ้านใช้น้อยเงินต้องเหลือ ลูกคนหนึ่งใช้น้อยเงินต้องเหลือ คนที่สี่ใช้น้อยเงินต้องเหลือ พอมีนาปิดงบเข้าเท่านั้น เงินเหล่านี้ผมสันนิษฐานว่า รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง คุณจะกล้าเอาเงินนี้ไปคืนอยู่ในกองคลัง หรือคุณจะเอาไปแดกเอง เหตุผลผมพูดแบบนี้ ไม่ว่าสุขาธิบาล ไม่ว่าอำเภอ เดือนกันยาก่อนสามเดือนถ้ามีงบอยู่ในอำเภอนั้น สุขาธิบาลนั้น สังเกตไหมว่า ผู้ที่มีอำนาจข้างล่างนั้น จะต้องไปดูที่ไหนซ่อมแซม แม้จะไม่มีซ่อมแซม ต้องทุบมันเพื่อซ่อมแซม เพื่อให้งบในปีนั้นหมดไป ในลักษณะนั้น พี่น้องจึงจะมองออกว่า ที่ผ่านมากี่สิบล้านคน เงินทอนมันจะเหลือเท่าไหร่ กล้าเปิดเผยไหม ผมไม่ได้กล่าวหา แต่ผมเคยมีประสบการณ์อยู่ใกล้ชิดระดับสุขาภิบาล เทศบาลอำเภอผมรู้ช่องโหว่การสแต็กแดกหาพวกนี้ นี่แหละคือภาษีพี่น้องประชาชน ผมจึงขอเอ่ยย้อนหลังว่า สมัยทักษิณชินวัตร พี่น้องประชาชน
หาอะไร
นอนหลับสบาย
บุ้งเอาโทรศัพท์บุ้งไปเข้า
ตื่นเช้ามา
แล้วก็
รีบหาเงินอยากโกยเท่าไหร่โกยเอา
เอาของพี่แชร์ เอาอันนี้แชร์ลงกลุ่ม
วันเสาร์อาทิตย์
บุ้งมีกลุ่มการเมืองบุ้งก็ได้แชร์ออกไป
พ่อแม่นอนคิดซื้อรถคันใหม่ ซื้อที่ดินใหม่
เครื่องบุ้งไลฟ์สดแล้วจอ
ซื้อบ้านใหม่ พอเหนื่อยล้ามีบัตรประกัน
เสร็จแล้ว
เอาเอาไปตอนไหนอะ
สุขภาพสามสิบบาทรักษาทุกโรค
แล้วก็ไปตอนไหน
แต่ยุคไอ้ประยุทธ์ นอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาไม่มีอนาคต
หน้าเรือนจำไม่ได้ไปแล้วครับ
แม้กระทั่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่
มาที่นี่นะครับหน้าเรือนจำไม่ได้ไปแล้วนะเพื่อนเพื่อน
จนถึงลูกหลานตัวเอง แต่พอวันเสาร์วันอาทิตย์ นอนคิดอย่างเดียวว่า รถคันนี้กูจะขายเท่าไหร่ บ้านหลังนี้กูจะขายขาดทุนเท่าไหร่ พอเจ็บไข้ได้ป่วย ได้บัตรคนจน นั่นคือความอัปยศในการบริหารของนายประยุทธ์จันทร์โอชา ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย one two three four five one two three four five one two three four five โครงการไทยชนะ โครงการหมอชนะ ปัจจุบันโครงการเราชนะ แล้วไม่ช้านี้ก็คือโครงการประชาชนมรณะ กำลังจะมาถึง นี่คือความเป็นจริง ผมปราศัยตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมรู้เลยว่าคนโง่เขลาเบาปัญญา อย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีความฉลาดพอ จะสู้เจ้าสัวไม่ได้ ทำไมจึงว่าแบบนั้น นายประยุทธ์จนตอก ขอเชิญเจ้าสัวผู้ที่มีเงินทองทั้งหลาย เข้ามาปรึกษาเพื่อบริหารบ้านเมือง แค่เอ่ยคำนี้ ในฐานะผมเป็นนักธุรกิจ ผมถือว่าไอ้นี่มันบ้ามันโง่ นักธุรกิจเขาจะแนะนำให้ไอ้ประยุทธ์ เขาจะต้องเคลียร์บอลเตะเข้าโกเขา ต้องมีส่วนสัตว์กำไร ถ้าไม่มีเขาจะไม่แนะนำนั่นคือสันดานของนักธุรกิจ นี่คือสันดานของผู้มากๆนี่คือ คนที่ โลภมากรวยแล้วรวยอีก นายประยุทธ์จันทร์โอชา เมืองจงดูเอาไว้ว่าณเวลานี้ณวันนี้ ความเหลื่อมล้ำของประเทศ มีมากมาย คนละชั้น ทำไม เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเก็บสวย ทำไมต้องมีบ่อน คนเราหยิกมือซ้ายต้องเจ็บมือขวา มึงบอกปฏิรูป เย็ดแม่กูไม่เห็นมึงปฏิรูปเลยเจ็ดปีแล้ว ไอ้เหี้ย one two three four five
เฮีย
one two three four five
ไอเฮียตู
one two three four five
ไอเฮียตู
ผมขอเตือนเลยครับ ผมยังไม่เคยมีคดีที่ปทุมวัน แน่นอนต้องมีแน่แต่ด้วยความเคารพเจ้าหน้าที่ท่านทำหน้าที่ของท่านไปท่านไม่ต้องสะกดตามหลังผม ผมเป็นคนเปิดเผย ผมเป็นคนอุดร แดงแดงแดงเพื่อประชาธิปไตย ไม่ต้องขับรถตามหลังผมเดี๋ยวผมจะเฉียวท่านเอาท่านจะเสียชีวิต เข้ามาหาผมตรงๆโทรหาผมตรงๆคุยกับผมตรงๆผมใช่กลัวท่านพ่อท่านก็คือมนุษย์อย่างผม ท่านก็มีจิตวิญญาณเหมือนผม ที่ผมมาพูดเพราะผมเห็นพี่น้องประชาชน รากหญ้าไม่มีอนาคตเลย สำหรับรัฐบาลเฮี้ยๆไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ขอบคุณมากครับ